คำถามที่ถามเยอะที่สุดในไลฟ์สด คำถามที่ในทุกครั้งที่ไลฟ์สดจะมีคนเข้ามาถามคำถามนี้เป็นอันดับต้นๆเลย คำถามที่ว่า คนคุยที่หายไป หยุดคุยกันไป เขาหายไปไหน เขาจะติดต่อกลับมาไหม จะกลับมาคุยกันได้อีกไหม หรือคนที่บล็อกคุณไป ตัดการติดต่อจากคุณไปแล้ว เขาจะวนกลับมาไหม หรือเขาจะปลดบล็อกคุณหรือเปล่า คนรักที่เลิกกันไป รักที่กำลังมีประเด็น ความสัมพันธ์ที่วนลูป เลิกเลิกรักรักอยู่แบบนี้ เขาจะวนกลับมาอีกไหม ใครที่กำลังอยากรู้เรื่องนี้แล้วก็คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกันค่ะ ขอดูก่อนว่าเป็นพลังงานชาวราศีธาตุใดบ้างนะคะ Four of Pentacles สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร สำหรับไพ่สี่เหรียญคือการส่องการดูการคิดถึงความห่วงใยความหวงแหน King of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Emperor The Emperor นี้อาจจะหมายถึงชาวต่างชาตินะเป็นชาวต่างชาติได้ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ การรอคอย Ten of Swords 10ดาบ ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม Ace of Cups 8ถ้วย ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Star Five of Wands ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าคือไพ่ของความขัดแย้งนะคะ ความไม่เข้าใจ ความเข้ากันไม่ได้ เก้าดาบ ความคิดมากวิตกกังวล เครียด Hermit การแยกจาก ความคิดถึง ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญเป็นไพ่ของความน้อยใจ มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกด้อยค่า สำหรับคำถามนี้หรือแรนดอมนี้ คนที่คุยที่หายไป หรือคนที่เราบล็อกการติดต่อกันไป เขาจะปลดบล็อกหรือติดต่อกลับมาไหม ความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาได้อีกครั้งหรือเปล่า สำหรับไพ่ขึ้นมาเป็น สี่เหรียญ สี่เหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการส่อง แอบส่องแอบดู การรับรู้เรื่องราวความเป็นไปของกันและกัน อันนี้เขา อาจจะเป็น vice versa ก็ได้ หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะเป็นคุณคนเดียวก็ได้นะ มีการส่อง ส่องนะคะคิดถึงเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ในใจนะคะ แล้วก็ รอค่ะมีการเฝ้ารอนะ7เหรียญเนี่ยมีการเฝ้ารอ คุณรอเขาจริงๆนะรอให้เขาติดต่อกลับมาคนที่คุณรอนะคะก็มีความเป็นไปได้ที่เป็นทั้ง ชาวต่างชาตินะคะเป็น The Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคิงถือไม้เท้านะคะบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นคิงถือไม้เท้านะคะเป็นคนที่อาจจะบ้างงานนิดนึงไม่ค่อยพูดน้อยค่ะ ปากแข็งไม่ค่อยปากไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่ไม่ค่อยพูดอะไรมากสักเท่าไหร่แล้วก็ ส่วนมากจะสนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องอื่นไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่หรือบางทีก็ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคุณนะคะ ลักษณะของ คิงถือไม้เท้าจะเป็นอย่างนั้นก็ถ้าหากว่าเป็นคนรักเขาอาจจะเป็นคนที่ มีเหตุผลเยอะก็ได้ คิงถือไม้เท้าเป็นคนที่มีเหตุผลและมักจะทำอะไรเพื่อคนอื่นก่อนตัวเองนะคะแล้วก็เขามักจะไม่พูดถึงเหตุผลในการอธิบายความรู้สึกของเขาสักเท่าไหร่คุณจะไม่ค่อยเข้าใจเขาสักเท่าไหร่นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะมี10ดาบเกิดขึ้น10ดาบคือการถูกทำลายความไว้ใจนะ10ดาบคือการถูกทำลายความไว้ใจ10ดาบคือความรู้สึกที่แย่ที่พังมากๆนะคะแล้วก็8ถ้วยค่ะการตัดใจจากไปทั้งที่ยังรัก ในความสัมพันธ์นี้นะคะน่าจะมีการ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบความสัมพันธ์ไปเฉยๆหันหลังไปให้อย่างเฉยๆเลยแล้วก็ทำให้อีกคนนึงยังอยู่กับความทุกข์ใจและเสียใจอยู่นะคะ5ไม้เท้าค่ะปัญหาของคุณคือความไม่เข้าใจกัน แล้วก็5เหรียญนะคะ5เหรียญกับ5ไม้เท้าบ่งบอกถึง ความขัดแย้ง ที่มันเข้ากันได้ยากมากนะคะบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาเกิดจากเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่1นะคะ5ไม้เท้าคือความเข้ากันไม่ได้หรือการเข้ากันยากมีความคิดเห็นกันไปคนละทาง มองเรื่องเดียวกันแต่มองคนละมุมนะคะบางทีพูดคุยกันต่างคนต่างที่จะเอาเหตุผลของตัวเองแล้วก็ไม่ยอมจูนเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้เกิดตรงกลาง คือต้องเลือกเอาตามเหตุผลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนมันจึงทำให้ความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ เขามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่เข้าใจกันเยอะมีปัญหากันบ่อยนะคะถ้าหากว่าในความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามีปัญหากันบ่อยนะก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาที่เลือกที่จะจบความสัมพันธ์เพราะเหตุผลนี้นะคะ แล้วก็5เหรียญนะคะเป็นไพ่ของความน้อยใจนะ ความคิดที่น้อยใจด้อยค่าตัวเองปมจากอดีตนะคะหรือความรู้สึกของเราที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเมื่อเรามีปมเยอะๆนะคะหรือว่ามีความน้อยใจมากๆจึงทำให้เราจะมีคำพูดที่แสดงถึงความน้อยใจออกไปเขามักจะทำให้ คุณน้อยใจบ่อยๆก็จริงแต่ว่าการที่คุณแสดงคำพูดต่างๆเหล่านั้นออกไปมันทำให้เขามองว่าคุณเป็นคนคิดมากนะคะเก้าดาบเป็นคนคิดมากเป็นการมองอะไรในแง่ลบแง่ร้ายแล้วก็มักจะมองเขาในแง่ลบด้วยเขามีความรู้สึกว่าคุณมองเขาในแง่ลบมากๆเลย คุณมองเขาว่าเขาเหมือนเข้ามาทำร้ายคุณ เขามาเพื่อจะทำร้ายคุณเท่านั้นเองจนเขามีความรู้สึกว่าเขาเลือกที่จะจบความสัมพันธ์โดยที่จะเงียบไปเฉยๆนะคะเพราะว่า ในความสัมพันธ์นี้เขารู้ว่า ความเข้ากันได้เนี่ยมันยากและแถมความรู้สึกที่ เวลาที่เราต่อว่าเขาเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า เขาเป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตของคุณแย่ลง นะ แล้วเขาเองก็คิดว่าเขาคงทำอะไรเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ The Hermit นะคะ The Hermit กับ The Star บ่งบอกว่า เขาเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ดีกว่านะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองดีกว่าหรือเลือกที่จะอยู่แบบไม่มีปัญหาดีกว่านะ ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามานะคะก็ขอให้มันเป็นแค่ความคิดถึงความห่วงใยสำหรับความรู้สึกที่มีให้คุณนะคะเขาขอเป็นความทรงจำที่ดีความคิดถึงความห่วงใยที่มีให้คุณเท่านั้นเองนะ สำหรับคำตอบนะคะเขาอาจจะไม่ย้อนกลับมานะคะไม่น่าจะย้อนกลับมา เพราะว่าการจากไปไม่ได้จากไปเพราะไปมีใครนะ จากไปเพราะปัญหาระหว่างคุณกับเขามากกว่าลองพิจารณาให้ดีๆค่ะว่าปัญหาของคุณกับเขามันคืออะไรกันแน่ เหตุผลที่เขาหายไปเฉยๆมันคงไม่จริง เขาอาจจะเงียบไปในวันที่คุณไม่รู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัวมากกว่าแต่คุณย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหาของคุณในความสัมพันธ์นั้นเป็นอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นแล้ว กลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนอื่นใหม่ดีกว่าสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วว่าเข้ากันไม่ได้คบกันไปข้างหน้าก็มีแต่ปัญหา เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
อ้อมกอดแห่งโชคชะตาพาเราไปหาความฝันในเส้นทางแห่งเรานั้นมองไปรอบๆพบความจริง ทุกครั้งที่เจอความเจ็บโชคชะตายังคอยยิ้มให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่มองไปจะเจอโอกาส โชคชะตาใจดีจังอ้อมกอดยังคอยคุ้มครองทุกๆก้าวยังมีความหวังในความจริงไม่ยอมแพ้ไป บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง โชคชะตาใจดีจังอ้อมกอดยังคอยคุ้มครองทุกๆก้าวยังมีความหวังใน ความจริงไม่ยอมแพ้ไป บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป โชคชะตายังอยู่ไกล ที่มองเห็นในเส้นสาย คือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังอยู่ไกล ที่มองเห็นในเส้นสาย คือเรื่องราวแห่งความ